นิตยสาร People เนี่ยยังเปิดเผยอีกด้วยนะคะว่าภายในงานนั้นมีแขกเหรื่อที่ได้รับเชิญมาเป็นสักขีพยานเพียงแค่ สองร้อยห้าสิบ คนเท่านั้น ซึ่งเป็นแขกที่มาจากหลากหลายกลุ่มทั้งครอบครัวเพื่อนฝูง และคนแวดวงแฟชั่นอาทินะคะเอสลี่ซิมสันน้องสาวคนสวยนะที่มาคู่กับคู่หมั้นอย่างอีแวนลอสคาคีคอปนะคะเพื่อนซีแล้วก็โดนัลด์ไฟรซันสามีของเธอนะรวมไปถึงอื่นๆอีกมากมายนั่นเองค่ะและที่สำคัญขาดไม่ได้ค่ะน้องเบลค่ะ
ค่ะ
การแต่งงานในพิธีแบบนี้มันจะต้องมีคนเชิญดอกไม้แล้วก็คนถือแหวน
อือฮึ อืม ค่ะ
แน่นอนหน้าที่นี้ไม่มีใครพลาดนะคะสำหรับทายาทสองคนของเจสสิก้าซิมสันเขาบอกว่านะทายาทของคนทั้งคู่มีส่วนร่วมในพิธีแต่งงานของพ่อแม่ของพวกเขาโดยน้องแม็กซ์เวลล์ลูกสาวสวยคนโตวัยสองขวบพวกเขาสวยจริงนะยอมรับเลยนะคะสวยแต่เด็กเลยนะคะรับบทเป็นหนูน้อยค่ะถือช่อดอกไม้นะมาให้คุณแม่ส่วนลูกชายเจ้าตัวน้อยน้องเอสนะคะน้องที่อายุเพียงแค่หนึ่งขวบค่ะ
ใครเอ่ย อืม
รับหน้าที่ถือแหวนมาให้คุณพ่อเนี่ยสวมให้คุณแม่
ค่ะ
เรียกว่าปลื้มปริ่มกันทั้งคุณพ่อคุณแม่แล้วก็คนภายในงานที่ได้เห็นความน่ารักของหนูน้อยทั้งคู่นั่นเองค่ะความสุขโอ้โหมันปริ่มแน่ๆ
ถูกต้อง
ไม่ต้องบรรยาย
เรียกได้ว่าเป็นวันที่สำคัญที่สุดในชีวิตของทั้งคู่และ
ใช่ค่ะและ
ยังได้หนูน้อยสองคนอีกมาร่วมงาน
นะ
โอ้โห
นะและที่สำคัญเขาบอกว่าชุดที่เจสสิก้าซิมสันใส่แต่งงานเขาบอกว่าเป็นชุดเจ้าสาวของแคโรลีนาเอเรราสำหรับงานชุดเวลาสุดหรูที่สุดด้วย
อือหือ
หรูสวยแล้วก็ราคาแพงที่สุดด้วย
ค่ะ อิจฉาว่ะ
นะ
จริงๆ
มากบอกได้คำเดียวอะต้องขอแสดงความยินดีด้วยกันแล้วกันค่ะ
ค่ะ เดี๋ยวเรามาต่อกันที่ข่าวของคู่รักคู่นี้กันเลยดีกว่าค่ะ ขออภัยค่ะสำหรับข่าวข่าวของคาเมรอนดีเอสนางเอกสาวยิ้มเสน่ห์นั่นเองค่ะ ที่เขาบอกว่าเตรียมเจ๊งดีเอสจุกหยาบคายใส่แฟนหนัง ซึ่งบางทีนี่นะการเป็นดาราก็อาจจะต้องให้ความสำคัญกับแฟนคลับซะหน่อย เพราะว่าน่าเสียดายที่ดูเหมือนว่าคาเมรอนดีเอสนางเอกสาวยิ้มเสน่ห์แล้วก็รวมไปถึงเจสันซีเกลเนี่ยนะคะนักแสดงหนุ่มมากความสามารถจะปล่อยตัวตามอารมณ์มากไปหน่อย เมื่อมีรายงานระบุมาเลยนะคะว่าพวกเขาเนี่ยทำตัวหยาบคายสุดๆกับแฟนหนังที่มารอกรี๊ดพระเอกแล้วก็นางเอกในงานรอบประถมทัศน์ภาพยนตร์เรื่อง Sex Tape ของทั้งคู่นั่นเองค่ะสำหรับดีอาร์สแล้วก็ซีเกลเนี่ยนะคะไปร่วมงานพรมแดงของหนังเรื่อง Sex Tape ที่ Regal Union Square Theater ในมหานครนิวยอร์กนั่นเองค่ะซึ่งเป็นธรรมดานะที่ แฟนๆเนี่ยจะเข้าไปขอถ่ายรูปแล้วก็ขอลายเซ็นของพวกเขาแต่ว่าสิ่งที่ได้รับกลับมาค่ะทำให้หลายคนที่ฟังข่าวแล้วเนี่ยถึงกลับช็อกสุดๆเลยก็ว่าได้เพราะว่าหลังจากที่แฟนๆเนี่ยต้องทนโอ้โหรอดาราในดวงใจตัวเองเนี่ยมันนานหลายชั่วโมงค่ะแต่พอกลับถึงเวลาได้เจอปุ๊บกลับโดนพวกเขาเนี่ยเมินใส่แถมยังโดนตำหนิอีกต่างหากด้วยนั่นเองค่ะสำหรับวงในเนี่ยได้เปิดปากกับเรดาร์ออนไลน์สื่อบันเทิงชื่อดังว่ามันไม่ใช่ว่าแฟนๆเนี่ยนะคะตามไปรบกวนพวกเขา
แฟนๆอือฮึ ดวงใจ อือฮึ อืม
ถึงโรงแรมหรือว่าร้านอาหารสักหน่อย ในเมื่อมันเป็นงานรอบปฐมทัศน์ของหนังเรื่องใหม่กับแฟนๆนะ ซึ่งทัศนทัศนคติของพวกเขาเนี่ยน่ารังเกียจมาก
อืม
ในขณะที่แฟนหนังอายุประมาณ ยี่สิบ ปีคนหนึ่งได้ขอถ่ายรูปกับเจสันในตอนที่เขาเดินออกมาจากงาน เขาตอบกลับตอบแบบสั้นๆว่าไม่ แล้วปิดประตูรถกระแทกใส่แฟนคลับอายุเพียงแค่ ยี่สิบ ดังปั้ง
อือหือ
อือหือ
อืมอืม
เป็นใครใครจะแบบ
ช็อก
โอ๊ย ถูกต้อง
คือคุณน้องเข้าใจไหมคะว่าเนี่ยแหกขี้ตาตื่นแต่เช้ามืด
แล้วต้องไปรอนานนับชั่วโมงเพื่อที่จะขอถ่ายรูปกับดาราในดวงใจของตัวเอง
เพื่อไปรอ ใช่จริง
อันนี้คือซีเกลนะคะทำ
ๆอ่ะ
อีกคนนึงเลยดีกว่าค่ะ ที่เรียกได้ว่าอึ้งไม่แพ้กันเลย
ค่ะ
มันเลวร้ายถึงขนาดนั้นเลยก็ว่าได้นะคะเขาบอกว่าพอมีคนเห็นคาเมรอนเนี่ย เธอก็โดนอ่าได้ได้ว่าแฟนๆเนี่ยก็เดินเข้าไปขอถ่ายรูปอีกเช่นเดียวกัน แต่ว่าทุกคนกลับอึ้งเขากลับหันมาบอกแฟนคลับว่าถ้าฉันถ่ายรูปกับคุณ
ค่ะ
ฉันก็ต้องถ่ายกับทุกคนที่มารอถ่ายรูปในตอนนั้น
อืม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 
สมกับเป็นพระเอกแล้วก็นางเอกในภาพยนตร์ชื่อดัง Sex Tape จริงๆ
ไม่คือคือคือถ้าเรามองในมุมมองอ่ะอ่ะอาจจะเป็นจริงก็ได้อย่างที่คาเมรอนดีอาร์สพูดเพราะว่าเวลาที่แฟนคลับเนี่ยนะคะมามายืนรออ่ะพูดถึงบ้านเราก็ได้เปรียบเทียบบ้านเราว่าเวลาแฟนคลับมายืนรอขอถ่ายรูปเนี่ยบางคนอาจจะแบบว่าเฮ้ยด้วยอาจจะเวลาที่แบบกระชั้นชิดต้องรีบไปงานนู้นงานนี้ต่อหรือเปล่าอะไรอย่างนี้ถ้ามองในมุมนี้คือไม่ได้เข้าข้างแฟนคลับนะ
พอกันทั้งคู่ ค่ะ อือฮึ ค่ะ อือฮึ
แต่แต่การถ่ายรูปเนี่ยคืออย่างที่บอกไปว่ามันก็ต้องถ่ายอยู่แล้ว
ใช
แต่ว่าอาจจะต้องขอเสียสละเวลานิดนึงอาจจะบอกว่าเออขอแค่ถ่ายแค่คนนี้สองคนนะ
่ หรือไม่ถ้าแบบถ้าสมมติว่ามีงานต่อหรือว่ารีบไปงานไหนแบบ
อ่ะฮะ ก็พูดออกมา
พูดดีๆกับเขาก็ได้แต่นี่โดนกับแบบเฮ้ยถ้าฉันถ่ายกับเธอฉันก็ต้องถ่ายกับทุกคนแต่ว่าทางด้านพระเอกเนี่ย
เออ ค่ะ ไม่แถมปิดประตูใส่หน้าอีก
ไม่แล้วปิดประตูกระแทกปั้งนั่นเองค่ะเขาบอกว่าถึงแม้ว่าซีเกลเนี่ยนะคะจะไปร่วมงานเลี้ยงหลังจบงานพรมแดงแต่แฟนๆเนี่ยก็เห็นว่าเขาทั้งคู่เนี่ยนะคะรีบเดินออกจากโรงแรมตั้งแต่ก่อนที่หนังจะเริ่มฉายซะด้วยซ้ำซึ่งไม่มีใครรู้ว่าทั้งคู่เนี่ย
โอ้ย ค่ะ อ่ะ เอา ทั้งคู่ไปไหน
ทำอย่างนั้นไปด้วยเหตุผลอะไรกันแน่ ซึ่งเขาบอกเลยนะคะว่าคาเมรอนเนี่ยไม่เป็นมิตรเอาซะเลย
เออเออ ค่ะ
ซึ่งมันน่าผิดหวังสำหรับแฟนๆ มากๆ ส่วนเจสันเนี่ยก็ยังทำตัวน่ารังเกียจกับแฟนๆ มีเพียงสี่หรือห้าคนเท่านั้นที่รอพวกเขาแล้วก็ไม่ใช่คนเยอะเลย ขอถ่ายรูปกับพวกเขาตอนพวกเขาเนี่ยนะคะเดินออกมาจากงาน มันไม่ใช่ว่ามีคนอยู่มากมายเป็นคลื่นมหาชนซะที่ไหน ซึ่งการแจกลายเซ็นหรือว่าถ่ายรูปกับพวกเขาเนี่ยน่าจะใช้เวลาน้อยกว่าการมาตอบปฏิเสธสะยืดยาวด้วยซ้ำนี่คือแฟนคลับพูดนะคะ
อ๋อ ค่ะ อื มอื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 มอ่ะนานาจิตตังไปละกันเนาะอย่าว่าแต่บ้านเขาเลยบ้านเรามันก็มีให้เห็น
อืม ค่ะ บ้านเราก็เป็นนะ
นะก็เป็นเหมือนกันนะ
ใช่แล้วค่ะ
ดูเอาไว้ก็แล้วกันนะจ๊ะเขารักคุณได้เขาก็ต้องเกลียดคุณได้เหมือนกัน
ถูกต้องคือถ้ามีรีบมีงานเดี๋ยวก็บอกแบบ เฮ้ย
เอ้ยมีงานนะขอเวลาแล้วกันเอาไว้ครั้งหน้าอะไรอย่างนี้หรือ้อะขอแค่สองคนนะเดี๋ยวต้องรีบไปงานนี้ก็ว่าไป
เออขอแป๊บแป๊บเดียวหรือว่าอะไรอย่างนี แม่แต่สิ่งที่ได้รับของพระเอกแล้วก็นางเอก sex tape เนี่ยนะคะแม่
ปิดประตูใส่หน้าอย่างนี้อ่ะว่ากันไปนะ
ถูกต้อง ค่ะ
ข้ามมาที่ฝั่งเอเชียกันบ้างค่ะ อันนี้ต้องบอกเลยว่าถ้าดูจากการพาดหัวข่าวแล้ว อาจจะเป็นข่าวร้ายสำหรับแฟนๆของหนุ่มเคน เอฟ โฟร์
ค่ะ
ถ้าเราย้อนกลับไปเมื่อหลายปีก่อนนะคะสำหรับซีรีส์เรื่องดัง เอฟ โฟร์ นะคะแจ้งเกิดให้สี่หนุ่มนะคะโด่งดังไปทั่วเอเชียนะคะนะคะแล้วก็วันนี้นะคะหนึ่งในมาสมาชิกของ เอฟ โฟร์ นะคะคือหนุ่มเคน เอฟ โฟร์ หรือจูเสี่ยวเทียนนะคะอดีตสมาชิกวง เอฟ โฟร์ เนี่ยนะคะได้มีการจัด meeting แฟนคลับแล้วก็เหมือนกับจะเปิดเผยเป็นในว่าจะลาออกจากวงการบันเทิงเสียแล้วค่ะนะคะเขาบอกว่าเคนจูหรือจูเสี่ยวเทียนอดีตสมาชิกวง
อ้าว
เอฟ โฟร์ ค่ะได้มีการจัด meeting ขึ้นที่โตเกียวงานนี้ทำเอาแฟนคลับสุดช็อกหลังเจ้าตัวนะคะประกาศว่าอยากให้แฟนที่ก่อตั้งแฟนคลับขึ้นมานานถึงแปดปีนะคะ
อือฮึ
ได้ปิดตัวลงนะคะโดยกล่าวพร้อมสะอื้นว่ากำลังจะเข้าสู่บทบาทอื่นที่ไม่ใช่คนในวงการบันเทิงอีกแล้วโดยการประกาศของเคนในงานแฟนมิทติ้งนะคะในครั้งนี้ที่โตเกียวน่ะทำเอาแฟนๆหลายต่อหลายคนเนี่ยหัวใจสลายโดยบางคนเนี่ยถึงกับหลั่งน้ำตาคลั่งนะคะออกมานะคะแล้วก็กลั้นเอาไว้ไม่อยู่นะคะหลังจากที่ฝ่ายชายเนี่ยเปิดเผยว่าผมจะเริ่มเข้าสู่ก้าวใหม่ของชีวิตแล้วครับนะคะ
อือฮึ
ซึ่งผู้จัดการส่วนตัวของเคนก็ได้กล่าวยืนยันถึงเรื่องนี้โดยยอมรับนะคะเมื่อไม่นานมานี้เองว่าเคนนะคะเพิ่งจะเรียนเกี่ยวกับการทำการกำกับนะคะหนังนะคะที่สถาบันนะคะหนึ่งนะคะนอกจากจะลงเรียนการกำกับแล้วนะคะเป็นผู้กำกับแล้วนะเขายังมีธุรกิจส่วนตัวที่ต้องทำอีกด้วยซึ่งตอนนี้เคนไม่มีเวลาที่จะใกล้ชิดหรือให้เวลากับแฟนคลับของเขาอีกเลย
ค่ะ
โดยนะคะสาเหตุที่เขาต้องประกาศแบบนี้เพราะว่าเขาห่วงแล้วเขาแคร์ความรู้สึกของแฟนคลับเป็นอย่างมากเข้าใจว่านะคะวันหนึ่งที่ไปโดยที่ไม่บอกเนี่ยแฟนคลับเสียใจอยู่แล้ว
ถูกต้อง
ต่อให้บอกก็เสียใจแต่บอกดีกว่านะคะอย่างน้อยนะคะก็ยังได้มีความรู้สึกดีๆต่อกันว่าเฮ้ยดีคนที่เราปลื้มคนที่เรารักเนี่ยไม่ได้หายไปไหน
ค่ะ อืม ค่ะแต่เพียงแต่ว่าผันตัวเองจากการเป็นนักแสดงเนี่ยไปทำอย่างอื่นเออ
อย่างน้อยก็รู้ว่าผ่านตัวเอง ธุรกิจอะไรประมาณแบบนี้นะคะและที่สำคัญเขาบอกว่าการตัดสินใจบอกไปในแบบนี้ไม่ได้ทำให้เคนรู้สึกน่ะยินดีเลยเขากลับรู้สึกเสียใจด้วยซ้ำนะคะว่าเขาจะต้องผันตัวเองไปอยู่หน้าที่อื่นนะคะ
ค่ะ
เมื่อถามถึงเรื่องของการสละโสดของเคนที่ลือกันว่าจะจัดขึ้นเร็วนี้นะคะผู้จัดการส่วนตัวของเคนระบุว่ายังไม่ได้มีการปรึกษากันในเรื่องนี้แต่ยืนยันออกมาแล้วนะคะว่าเคนกำลังคบหาดูใจกับสาวนอกวงการอย่างจริงจังถึงขั้นที่ว่าเคนอาจจะตัดสินใจสละโสดกับเธอแบบจริงๆ
อือฮึ
ซึ่งทางต้นสังกัดก็ยินดีสนับสนุนการตัดสินใจของเขาอีกด้วยเอาเป็นว่าพี่เชื่อนะคะว่าแฟนคลับของเคน เอฟ โฟร์ เนี่ยนะคะไม่ว่าจะเป็นที่จีนเองที่ไหนก็แล้วแต่หรือแม้แต่เมืองไทยเนี่ยถ้าคนที่เรารักเนี่ยเขาไปได้ดีทุกคนก็ต้องยินดีด้วยแหมใช่ว่าเขาไปปุ๊บเขาจะหายไปซะเมื่อไหร่
ใช่แล้วค่ะ ไม่ใช่ว่าเขาจะหายไปเลยแบบไม่ได้ติดต่อกันไม่ได้ยินข่าวคราว
เอ อ เขาต้องมีข่าวคราวมาให้เราได้ยินบ้างแหละแต่เพียงว่าอาจจะไม่ได้มาอยู่หน้าจอแบบเต็มที่ผ่านไปเป็นผู้กำกับบ้างหรือทำธุรกิจส่วนตัวบ้างหรือแม้แต่ดูแลของเรื่องของหัวใจตัวเองบ้างนะให้เวลาเขาสักนิดนึงนะจ๊ะแต่ว่าเดี๋ยวช่วงนี้เราพักเบรกกันสักครู่ค่ะ
ค่ะ อือฮึ ค่ะ